ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามา เบิ่งนะครับ อัปเดตนะครับ ความคืบหน้าครับ โปรเจกต์ใหม่ ของทีมงานอู่ร้อยการช่างครับ เป็นรถลำโพงไฮดรอลิกครับ ของคณะหมอลำ รัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์ครับ ทีมสร้างทั้งหมด ร่วมกันครับ ลงมือ เริ่มขึ้นงานรถลำโพงนะครับ สองคันนี้ขึ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขึ้นไปแบบเป็นคู่ นะครับ หลังจากที่ วางระบบ วางเหล็กซับ คัสซี่นะครับด้านบนนะครับ นี่ครับ เป็นเหล็กแบนนะครับ ซับ ช่วงมือสองมือที่ผ่านมานะครับ ก็ นี่ก็ เป็นบ้านเล็กนะครับ สี่เทียม แบ่งนะครับเอากับสิแบ่งนะครับทีมสร้างออกเป็น หลายๆแผนกนะครับ แผนกติดตั้งปั๊มนะครับปั๊มไฮดรอลิก นี่ครับ นี่เป็นปั๊มไฮดรอลิกที่จะใส่ ปั่นนะครับระบบไฮดรอลิก ก็เป็นเกียร์ฝากนะครับ วันนี้ทีมงานเรา ลุยเต็มที่ครับ ตอนนี้ พักเที่ยงครับเพิ่งกินข้าวเที่ยงครับ ก็เลยสิเงียบจักหน่อย จักหน่อยนี่บอกกันบ่รู้เรื่องหมดแล้วครับ อย่างเดียวอยู่นี่ สองคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ ทาง ทีมสร้างเฮา นะครับ พี่น้อง สงสัยหม่องใด หรืออยากคอมเมนต์หม่องใด ก็สามารถแสดงความคิดเห็นออกมาได้นะครับ ผมก็สิรับเอาไปปรับปรุงแก้ไข นะครับ เพราะว่า สองคันนี้ก็ ถือเป็น ชุดที่ เป็นชุดที่4นะครับ ที่มาเห็นรถลำโพงไฮดรอลิกอยู่นี่นะครับ แต่ว่า ซึ่งของ รัตนศิลป์นี่ก็ถือว่าเป็นชุดแรกที่ ได้เริ่มงานขึ้นตั้งแต่เริ่มวางกระบะใหม่เลยนะครับ ทีมงานอู่ร้อยของเรา ก็ ถือว่า ก็ น่าจะก็มีประสบการณ์นะครับ ได้เอา ปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากการที่เรา เคยเฮ็ดมา 2-3 คันแล้ว เอามาปรับปรุงแก้ไข ให้มันดีขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดหมุนนะครับ จุดหมุนของชุดที่จะยกตู้ลำโพงนะครับ จะเห็นว่านะครับ จุดหมุนของเรา จะอยู่ต่ำ นะครับ ซึ่ง การที่กระบอกไฮดรอลิกเราจะออกแฮงก็ ถือว่าบ่ต้องใส่แฮงหลายนะครับ ยกขึ้นนิดนึง เพราะว่าจุดหมุนของกระบอกกับที่ยันน่ะ มันอยู่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามอัปเดตไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้ตัดเหล็กกับตัดเหล็กนะครับ เนี่ยนะครับ วันนี้ตัดเหล็กกับตัดเหล็กนะครับขึ้นเบิ้งนะครับเขียวคักบ่คักไฟเบอร์ห่างไปแล้วครับอันนึงนี่ สร้างมันกำลัง จัดการให้ครับ ไฟเบอร์เรียบร้อยไปแล้วครับลูกปืนแตก นี่ก็จะเป็นเสาทัดนะครับ เสาทัดที่ เขาจะเอาไว้แขวนนะครับเสียงกลางนะครับ ทีมงานทัดเล็กนะครับ เพื่อที่ให้แล้วท่านการท่านงานนะครับ ก่อนเปิดฤดูกาล อีกประมาณ2 เดือนเกินนะครับ ตอนนี้ เสียงเพลงกำลังเตือนแล้วนี่ครับตอนนี้
แตกได้นานแล้ว
ทีมสร้างก็สิเริ่มงานแล้วนี่ครับอันนี้ จักหน่อยก็สิเว้ากันบ่รู้เรื่องแล้วครับ ครับ พี่น้อง ท่านใดนะครับสงสัยหรือว่าอยากให้ผมเจาะลึกหม่องใดให้เบิ่งก็